อยากทำอาหารไทยมาขายที่อเมริกาจัง ติดต่อโรงงานเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ อยากผลิตอาหารขาย อยากทราบรายละเอียดค่ะ
ยินดีค่ะ สามารถมาเยี่ยมชมโรงงานได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมชมโรงงานค่ะ
เดี๋ยวดิฉันพาชมโรงงานค่ะ
โรงงานมีมาตรฐานอะไรบ้างคะ
โรงงานเรามีกระบวนการการผลิตที่ทันสมัยค่ะ
ทางโรงงานมีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ดิฉันประทับใจค่ะ มีสองเรื่องที่ดิฉันอยากสอบถามค่ะ ทางโรงงานมีการอบรมให้ความรู้กับพนักงานเรื่องการป้องกันแมลงและสัตว์พาหะไหมคะ และเรื่องการป้องกันโรคโควิด-19 ก็สำคัญนะคะ ช่วงนี้ยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่อง พนักงานของโรงงานมีการอบรมไหมคะ ไม่มีหรือคะ แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรคะ
แย่แล้ว แบบนี้ลูกค้าก็ขาดความเชื่อมั่นกันพอดี ไปอบรมก็ต้องปิดโรงงานอีก ทำอย่างไรดีนะ
นี่ครับ ในแอป unicor guide pro มีจัดอบรมควบคุมแมลงออนไลน์ สามารถอบรมได้ทั้งโรงงาน โดยไม่ต้องหยุดงานเพื่อทำการฝึกอบรม และยิ่งไปกว่านั้นคือ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว และมีใบรับรองด้วยครับ เพียงแค่ลงทะเบียน เลือกหัวข้ออบรม ทำข้อสอบเพื่อประเมิน ผลการสอบออกมาไม่ผ่าน สามารถกลับไปสอบแก้ไขได้ ได้รับใบรับรองการอบรม
โรงงานได้รับใบรับรองแล้วค่ะ
โรงงานผ่านการอบรมแล้ว แบบนี้เริ่มผลิตได้เลยค่ะ
สามารถดาวน์โหลดแอป unicor guide pro ได้ที่ App Store และ Google Play Store